สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ ไมตรี สวัสดีไมตรี สวัสดีเพนนี วันนี้จะมาแยกกระถางอโลคาเซียแบล็คเวลเวท เขาจะแอบอยู่ตรงนี้นะครับ เขายุบหัวไปแล้วครั้งหนึ่งนะ <coughs> อยู่ดีก็งอกมาใหม่ ผมก็เลยจะมาแยก กระถางเขา ว่าไงครับ อันนี้ผู้ช่วย คุณเพนนีกับคุณไมตรีจะมาช่วยวันนี้ วุ่นวายไปหน่อย คุณโบกด้วยเหรอ อุ้ย เอาไปแยกก่อน <laughs> ก็ตัวนี้นะครับ นี่เป็น จะได้อยู่ประมาณ สอง จะแยกได้หนึ่งต้น สองต้นนะครับ <coughs> จะแยกได้สองต้น อันนี้หนึ่งต้น แล้วก็อันนี้หนึ่งต้น ส่วนอันเนี้ย ติดกับหัวใหญ่เขา ผมจะไม่ทำอะไร เดี๋ยวเคาะดูครับ เอ้ย กระถางเดิมเขาวัสดุปลูกเขาดูจะแน่นไปหน่อยนะครับ ผมจะเปลี่ยนแบบใหม่แล้วกัน นี่ไง ออกมาง่ายได้ หนึ่ง สอง นี่ไงไข่เขา เขางอกออกมาจากไข่นี้ แล้วเขาก็แอบมีไข่อีกไข่หนึ่ง ไข่อโลคาเซีย หมดจังเนี่ย หมดแล้ว เก็บ เก็บเก็บ ผสมไว้แล้ว นี่ วัสดุใหม่ใช้ไรกว่าเดิม เพอร์ไลท์ กากมะพร้าวขุยมะพร้าว ดิน ปลูก แบบถุงนะครับ แล้วก็ เอ่อ ขี้วัวแห้ง ถุงหนึ่ง อุ้ยอันนี้มีไข่ด้วยอะ ก็จะได้อยู่ สาม สามกระถางนะครับ แล้วก็ไข่ใบหนึ่งที่กำลังจะงอก ไข่อโลคาเซีย ผมจะ เดี๋ยวกระถางก่อน เดี๋ยวจะเริ่มจากไข่ใบนี้นะครับ ผมก็จะ ใส่นี่ก่อน กากมะพร้าว วัสดุปลูก มันเล็กไปไหมเนี่ย ตัวนี้จะกระถางใหญ่หน่อย ตัวนี้หัวเขายุบไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ คือทั้งกระถางอะ ไม่มีใบเหลือเลยนะครับ พอ ไม่ได้รับการดูแล <laughs> มัน มันจะมีแค่หัวนี้ ตอนนั้นอะ มันจะมีแค่หัวนี้ ใบนี้ก็ไม่มี มันก็ยุบไปหมด นึกว่ามันตายไปแล้ว อยู่ดีมันก็ขึ้นมาเอง ดีนะไม่ทิ้ง ทิ้งกระถางไปก่อน อืม วัสดุปลูกเราน่าจะไม่พอ แล้วตอนแรกไม่คิดว่ามันจะได้ เยอะกระถางแบบนี้ สอง พออยู่ ลืมโรยสตาร์เกิลจี <laughs> สุดท้าย ผมก็ไม่เคย ทำ แบล็คเวลเวท มาก่อนนะครับ ก็ซื้อมากระถาง กระถางเดียว มีกระถางเดียวนั่นแหละ ตั้งนานแล้ว จนมันยุบไปรอบหนึ่งแล้ว ไม่ได้ดูแล หักง่ายนะ เบาๆ พอนะ นึกว่าจะไม่พอดิน โรยสตาร์เกิลจีกันแมลง ที่บ้านมันเยอะครับ แมลง กิ้งกือสีแดงๆอ่ะ ตัวเล็กๆ เมื่อกี้แกะออกจากกระถางก็ติดอยู่ในกระถางเยอะเลย กระถางเดิมเขาอะนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้เยอะเท่าไหร่ ยังเหลือ เสร็จแล้วก็ไปวางที่เดิมนะครับ ไม่ต้องอบ ให้ทั่ว ชุบฉ่ำไปเลย ไข่ใบน้อยๆ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปวางไว้ที่เดิมของมันเนาะ ในที่ร่ม เขาไม่ชอบแดดนะครับ อันนี้ เขาชอบความชื้น ไม่ชอบแดด เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ สี่กระถาง ตัวไหนล่ะ ตัวนี้หัวใหญ่เขานะครับ กำลังมียอดออกมา อันนี้ไข่ใบอีกใบหนึ่ง โตมาจากไข่อีกใบหนึ่ง แล้วก็ไข่ใบเล็กที่ซ่อนอยู่ นะครับ หนึ่งกระถางแยกได้สามกระถาง ตอนแรกผมนึกว่าจะได้แค่สองเนาะ โอเคขอบคุณครับ